ชิ้นที่ 4 ค่ะ อ๋อ ที่เราบอกไปต้นคลิปใช่ไหมล่ะคะว่ามันจะมีแบบตำหนิบ้างไม่มีตำหนิบ้างนะคะสำหรับเซตเมื่อกี้ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีเลย โชคดีอะโชคดีนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูอันถัดไปค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ one two three ตันตันจึงจึง กระโปรงค่ะ กระโปรงบาร์บี้นะคะไซส์ number ค่ะ 25 ไซส์ L L 25 หมอดรีมก็ประมาณ L 25 กว่าๆนี่แหละก็น่าจะเป็นแบบ L ประมาณ L สูงหน่อย น่ารักมากเลยเพราะว่ามันมีลายแบบพิมพ์เป็น monogram นะคะ Barbie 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 กี่คำก็ไม่รู้อะค่ะ สีขาวชมพู คุณจะเห็นว่าแต่นี่ค่ะ นี่คือรอยเปื้อนค่ะที่มีลักษณะแบบเปื้อนสนิมอ่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ นี่คือตำหนิที่บอกไงว่าถ้าสมมติว่าคุณนะคะ ซื้ออ่ะมัน150 บาทเองอะดูดีกว่าสิคะว่าราคาเต็มมันเท่าไหร่ล่ะ ราคาเต็มมัน 1,190 บาท ดังนั้นมันก็ต้องแลกมาด้วยว่าถ้าคุณอยากได้อ่ะมันจะเปื้อนอ่ะ คิดไว้ค่ะว่าน่าจะซักไม่ออกแน่ๆ100% แต่อยากได้อ่ะน้องอยากได้อ่ะ <laughs> อยากได้ก็ซื้อค่ะ ซึ่งหญิงแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานะคะ จะไปทำการ DIY ค่ะ อาจจะทำเป็นแบบเป็น rip ยีนนะคะทำเป็นยีนค่ะนะคะเราอาจจะเอาพวกแบบเป็นเหมือน rhinestone ค่ะ ที่เป็นอัญมณีนะคะ เพชรเพิดมาแปะแปะอะไรให้มันสวยงามค่ะ รอติดตามนะคะ เพราะว่าหญิงแม่คือดีไซเนอร์นะคะที่มีความครีเอทีฟมาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าชีจะทำหรือไม่ทำ มันส่วนใหญ่มันจะได้คำตอบอย่างหลังอะค่ะ